มือนี้กันสิบผ้ากินอันมกนอไม่เนาะคะ่ะมกนอไม้เซหมูปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยเซได้หมาะเอาเ่หมอเนาะบ่ได้ส่ใบตองเลยพี่นอ้องอืหอมกัน ทตะพักซีแต่ว่าหัวหอมหัวหอมกับขาเบื่อปันเส้นกับอันอันไปพักบุงบริษเสยนามยานั่งเนาะเอาผักบุงแทนนนามยานางพี่น้องแต่เค็มคนกับโบเพกันนะคะความเข็มขนพร้อม ตอนเอซื้อน้ำใหม่มาถุงหนึ่งเนาะแล้วมานั่งเคียนเป็นเห็ดไปนน้ำเห็ดอันอาหารให้สามีไปน้ำแต่ล้วบริบงอันมันเห็ดหลายอย่างแล้วบริบูรณตอนเคียนเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะเด้อพี่น,อน้องแซ่บๆน้งกันจ้า ไก่แล้วไก่แล้วพี่น้องไก่เสร็จกินแล้วสุกแล้วแต่อยากให้น้ำมันแห้งเนาะ กิิ่นหอมรอขมหิวมาแล้วพี่น้องเอ้ยมันแห้งจักหน่อยกันแต่กะสิบห้มันแห้งไรหรอกเพราะว่ากินกับข้าวเจ้าโมเมนกินกับข้าวเหนียวสวัสดีค่ะมาด้วยพี่น้องมากมามากุกแล้วมาเสพบสน้ำแต่ Kim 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 มาจ้ากินพ um ่วห่อนฝอนพ่วเมากินร้อนช้อนกลางอ่ไ้ออกไปใส่ค่ะนาตากับเกาล่ะเต็มจอคือเกาล่ะพี่น้องเขากะห่อนจำเข่ากะห่อนอืเขากั้เขากัน 嗯。Mm. พักโกตองนะคะอืมมาจ้า กินอีกปเป้าอันนั้นเนาะเอาริ <ๆ S 2> พริกขี้หนูสดมาก,กัดแยมแทมเป็นพักๆๆตอนนี้ของสเปรกรับไก่สิบร์แล้วพอท่านได้ออกไปท่านได้ออกไปสื่อของมาไว้อีกเพิ่ม ออกไปกับออกไปนละคน่งเด็ดไปตรงจุดไปให้มันครบเทีน <c oughs> นยทนให้ห็ดติกนงไป บุคมาหมักกินกะทิพริกกระเทียมสดๆแบบนี้ย่างเห็ดุกเขาเผ็ดไลแบบว่าได้เผ็ เพื่อลกเพื่อเตาเขากินแสบสมมัดหายดีสานบานห้อ Xẹp to tango Cái này onsports team, bầu in the airport village. I'm pretty surprised

อนแม่กินสะฮอนแม่กัดลูกโดดเข้าไปเข้ากันเข้ากันดุ้ย He well done plenty of reflecting himself. ตักต่อเราเพิ่มเติมมาเรื่อยแก เห็เนียปากพยายางม่กินเลยเ้เด้อเขามาเแล้วก็นั่งเลยคะ่ะนั่งเลยนั่งเลยเอย้ตักเขาให้เพิ่มให้คะ่ะสำหรับวันนี้กับขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขามาเป็นกำลังใจด้วยค่ะเด้อ ไอ้มบ่ท่านได้เคิงแบกพี่น้องอลูกลานเขาออกมาแล้วคื <c oughs> อเก่าคือเดิมนั่นะแม่อยากดังแต่เขาก็อยากดังเนาะแม่อยากอยากเล่นโซเชียวแต่ลูกๆเขาบ่อยากเล่นเซีวเชียวนะคะ ความสุขคงไปมันเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้กับขอบคุณที่มาเป็นกำลังแรงใจเด็กคะเดอรขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความจเจริญบัวเจ็บบัวจนปวดทุบปวดสุขปวดหลบปวดภัยไฟอันตรายทางไกลท้งปวงเ,เด็กคะเด้อเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ